สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องหม้อแปลง MR-P อันนี้เป็นเครื่องที่ทางลูกค้า ทาง FC ได้ส่งมาเช็ค ส่งมาแก้ไขปรับปรุง จะให้ดู ไอ้ตัวนี้เดิมทีด้านหลังมันจะมีทรานซิสเตอร์อยู่ 6 ตัว ด้านหน้าจะมีอยู่ 2 ตัว ก็จะเป็น 8 ปุ่ม รุ่นมันก็จะเป็น 9208 ไอ้ตัวนี้คือหลักการทำงานก็จะเป็น CT Square Wave หรือเรียกง่ายๆก็วงจรไฟกระพริบ แต่ตัวนี้เขาได้แก้ไข มาใส่ทรานซิสเตอร์ชนิดไบโพล่า เรียง 3 ตัว ข้างละ 3 ตัว แต่ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ สาเหตุที่ไม่โอเคเพราะว่า ไอ้ตัวนี้ <coughs> ตัวหม้อแปลงทำได้ไม่ดีพอ ทำมาแบบ ทำแรงมาก นี่แหละสาเหตุทำไมผมถึงค่อยไม่ทำแรง เดี๋ยวผมจะมาให้ดู ว่าแรงยังไง ตัววัดโวลต์เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ไอ้ตัวนี้ไฟต่ำนะ เดี๋ยวให้ดู หลายๆท่าน ชอบแรงชอบนั้น แต่ทำไมผมถึงค่อยไม่แนะนำให้เล่นแรง แล้วมันมีข้อดีข้อด้อยยังไง เดี๋ยวจะให้ดูแบบชัดๆเลย เห็นไหมไฟต่ำนะนี่ไฟต่ำเครื่องเดินแล้ว ไฟต่ำอยู่250โวลต์เดี๋ยวมาดูไฟสูง ไฟสูงอยู่ที่300โวลต์ อันนี้ยังไม่ผ่านโหลดนะ นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่แหละ เดี๋ยวดูไฟต่ำ เดี๋ยวจะให้ผ่านโหลด200วัตต์ เดี๋ยวใส่โหลดเข้าไปสัก200วัตต์ ใส่โหลดเข้าไป200วัตต์ นี่ โหลด200วัตต์ ดูจาก250เหลือเท่าไหร่ รบกวนช่วยคำนวณ บวกลบคูณหารให้ผมดูหน่อยว่ามันเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เหลืออยู่ประมาณ60โวลต์250เหลือ60โวลต์ <coughs> ก็เท่ากับหายไปประมาณ190ถึง200โวลต์ เดี๋ยวมาดู ไฟสูง ไฟสูงว่า300โวลต์ว่าจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ โหลด200วัตต์เหมือนเดิมเนี่ย ไฟสูงเหมือนเดิม300วัตต์ก็เท่ากับ หายไป100โวลต์200โวลต์200กว่าโวลต์250โวลต์ เนี่ย จะเอาไหนมาดีจะเอาไหนมาใช้ได้ ไฟเหลืออยู่แค่นี้ นี่แหละ สาเหตุ ที่เครื่องมันร้อน ร้อนแล้วมัน ไม่ work มันไม่เสถียร นี่แหละจุดสำคัญดูดิ ผมก็ไม่ได้ว่าของผมดีนะแต่อัตราการสูญเสียมันเห็นเด่นชัดประมาณนะ อ่ะลองไปพิจารณากันดู